สวัสดีค่ะทุกคน แต่วันนี้นะคะโอจะพาเดินชมสองข้างทางนะคะ เพราะว่าวันนี้มาทำงานให้เพื่อนนะคะ อยู่ระหว่างบ้านป้ากับทำงานที่ร้านก็คือช่วงโอมีเวลาว่างก็อยากจะถ่ายทำให้ดูว่าช่วงโอมาทำงานบรรยากาศมันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวรับชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้บรรยากาศนะคะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน กล้องอาจจะส่ายหน่อยนะคะ เพราะเมื่อไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา
โอ๋ศรีเป็นมือปืนรับจ้างค่ะ มือปืนรับจ้างที่ว่าคือรับจ้างนวดนะคะ โอมาทำงานก็เกือบอาทิตย์นะคะ เดินผ่านทุกวันก็มีความคิดว่าน่าจะเก็บภาพบรรยากาศสองข้างทางระหว่างที่ทำงานกับที่พักนะคะ เอามาให้เพื่อนๆดูดีกว่าค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ อากาศก็จะเย็นบ้างนิดหน่อยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าวันไหนฝนตกก็จะเย็นมากหน่อยค่ะ บรรยากาศบ้านเมืองของสวิตเซอร์แลนด์นี่นะคะ ไม่ได้ต่างจากเยอรมันและออสเตรียนะคะ ส่วนมากจะคล้ายๆกันนะคะ จะต่างกันก็แค่ว่าธรรมชาตินิดหน่อยเองค่ะ แต่ส่วนมากตึกรามบ้านช่องก็จะเหมือนกันเกือบทุกประการนะคะ
ค่ะบ้านเรือนนะคะ ที่นี่ที่โออยู่นี่คือเมืองฮอนนะคะ เมืองฮอนนี่ก็จะติด ทะเลสาบโบเดนเซนะคะ ซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืด มี3ประเทศด้วยกันมีประเทศเยอรมันออสเตรียและประเทศสวิตนะคะ แล้วก็เมืองนี้เป็นเมืองที่ภาษีค่อนข้างถูก เพราะฉะนั้นบ้านเมืองที่นี่นะคะ ก็จะ เยอะนิดนึงค่ะ เพราะว่าที่ตำบลไหนหรือที่อำเภอไหน ถ้าเกิดว่าภาษีถูกนะคะ ก็ ผู้คนก็ จะมา อาศัยอยู่ไม่ว่าจะเช่าจะซื้อนะคะ แล้วก็บ้านแถวทางแถบนี้นะคะ จะแพงค่อนข้างจะแพงค่ะ แต่ก็ถ้าเปรียบเทียบกับภาษีที่มันถูกก็คือคุ้มค่ะ ถ้าเกิดว่ามีบ้านหลังไหน ต้องการจะขายนะคะ คนก็จะต่อแถวซื้อกันเยอะเลยค่ะ ก็คือรอคิวกันเลยล่ะ นะคะ เพื่อให้ได้บ้าน
ที่เมืองฮอนนี่นะคะ ก็คือว่าภาษีจะถูกที่สุดเลยนะคะของจังหวัดแล้วก็ของใกล้ๆกันนี่ก็จะมีเมืองชไตน์หนักอีกเมืองนะคะ อยู่ในเขตเดียวกันของจังหวัดนะคะ ภาษีถูกมากแล้วก็บรรยากาศที่นี่สวยค่ะ ติดริมทะเลนะคะ เพราะฉะนั้น บ้านที่นี่เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ เป็นที่ต้องการของผู้คนเลยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆเห็นไหมคะ ข้างหน้านี้มีครูนะคะ พานักเรียนมาฝึกขับสอนมอเตอร์ไซค์นะคะ มอเตอร์ไซค์เล็กมอเตอร์ไซค์ใหญ่ เห็นได้ว่าที่นี่นะคะให้ความสำคัญเรื่องการขับขี่มากค่ะ เส้นทางรถไฟนี้นะคะ ส่วนมากจะเป็นรถไฟเล็กนะคะที่วิ่งแต่จะเชื่อมต่อไปยังประเทศออสเตรียและประเทศเยอรมนีนะคะ หากถ้าใครมีเวลานะ มานั่งรถไฟเล่นเพลินเลยทีเดียวนะคะ สองข้างทางได้เห็นทะเลสาบโบเดนเซด้วยค่ะ
ทุกตัวตำบลเลยนะคะ ก็จะมีสนามเด็กเล่นมีลานกิจกรรมให้เด็กๆนะคะของสวิตเซอร์แลนด์ ลานกิจกรรมอย่างเช่นที่นี่ก็จะมีลานสเก็ตบอร์ดให้ค่ะแล้วก็ สวนเด็กเล่นนะคะก็จะมีเป็นจุดๆไปค่ะ อาจจะมี2หรือ3จุดด้วยซ้ำไปนะคะทั่วทั้งตำบล ตรงนี้ค่ะเป็นลานสเก็ตบอร์ดของเด็กๆนะคะ นี่ก็คือที่โรงเรียนนะคะ
ค่ะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะก็จะเห็นใบไม้เปลี่ยนสีอย่างชัดเจนก็คือว่ามีสีแดงสีเหลืองสีน้ำตาลและก็สีดำนะคะบางส่วน ก็แน่นอนค่ะก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะเพราะว่างานจะเยอะมากนะคะช่วงนี้เก็บกันไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าที่ตรงนี้คือสถานีรถไฟนะคะก็จะมีลานจอดรถสาธารณะนะคะไว้คอยบริการประชาชนนะคะและตรงข้างหน้าเนี่ยที่ว่าเป็นสีแดงและก็สีขาวที่เป็นกล่องนะคะใหญ่ๆนั่นก็คือที่ทิ้งขวดและทิ้งขยะอันตรายอย่างเช่นถ่านไฟฉายนะคะแล้วก็ทิ้งเศษกระป๋องและก็เสื้อผ้าต่างๆนะคะสามารถมาทิ้งที่นี่ได้เลยค่ะ แล้วก็ ข้างหน้านี้นะคะก็จะเป็นที่จอดจักรยานนะคะของเด็กนักเรียนนะคะ
ด้านหน้านี่ตรงนี้เป็นลานกิจกรรมนะคะของทางโรงเรียนและตึกด้านหน้านี่ก็เป็นตึกกิจกรรมเช่นเดียวกันค่ะ ที่รู้เพราะว่าสมัยก่อนโอเคยอยู่เมืองนี้นะคะแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่บิชอปเซน
บ้านหลังนี้นะคะเวลาโอเดินผ่านหน้าร้อนจะชอบมากเลยค่ะเพราะว่าจะมีดอกไม้นะคะเต็มสวนเลยค่ะ ตึกด้านหน้านี้นะคะเป็นตึกที่ว่าการอำเภอของเมืองฮอนนะคะใครมีธุระปะปังอะไรเกี่ยวกับเอกสารสามารถมาเดินเรื่องที่นี่ได้เลยค่ะ นี่เป็นบ้านพักคนชรานะคะ แล้วก็เหลืองๆที่เห็นนี่คือร้านสะดวกซื้อนะคะเป็นร้านสะดวกซื้อดั้งเดิมนะคะของเมืองฮอนเป็นร้านเล็กๆค่ะกล้องซูมทะเลให้เห็นนะคะแต่ว่าไม่เห็นจริงๆเสียดายนะคะเอาไว้วันหลังนะคะโอจะซูมมาให้ชัดๆเลยค่ะทะเลโบเดนเซนะคะ
โอ้ถึงร้านแล้วค่ะ ถึงร้านแล้ว
คำว่า Keine Erotik Massage นะคะแปลว่าที่นี่ไม่มีนวดอย่างว่านะคะหรือว่านวดกระปูค่ะไม่มีค่ะ
ที่นี่นะคะก็จะมีค่าบริการนะคะเมื่อก่อนนี้ราคาจะอยู่ที่70เหรียญนะคะ แต่โอมาทำนี่โอจะคิดอยู่ที่80เหรียญเพราะว่าค่านวดเนี่ยคนละครึ่งจะเป็นของเรานะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีค่าแรงนะคะถ้า อันเนี้ยเขาไม่ได้เอาออกป้ายอันเก่าแล้วก็ 2 ชั่วโมงจะตกที่ 105 เหรียญนะคะ มีนวดหินร้อนจะตกที่ 90 เหรียญ นะคะ แล้วก็ มี Kräutermassage นี่ก็คือนวดลูกประคบนะคะ จะตก 1 ชั่วโมงอยู่ที่ 90 เหรียญ
อาชีพนวดแผนไทยนี้นะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดยุโรปค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็คิดว่าต่างประเทศหลายๆประเทศก็ชอบอาชีพนี้เหมือนกันค่ะ เป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะมั่นคง แล้วก็สร้างรายได้ให้หลายๆคนเลยนะคะ น้องๆนะคะ รุ่นใหม่ ถ้าหากว่าใครต้องการมาทางฝั่งยุโรปหรือต่างชาตินะคะ ขอให้ร่ำเรียนอาชีพนี้ติดไม้ติดมือกลับมาด้วยนะคะ เผื่อว่าวันหนึ่งจะได้ใช้มันนะคะ ถ้าเกิดว่าสามีหรือครอบครัวอนุญาตนะคะ อาชีพนี้ค่อนข้างที่จะสร้างรายได้ดีเลยค่ะ
ถึงแล้วค่ะ หน้าร้านนะคะ อัปปะละ ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก บังเอิญว่าอยู่ร้านแล้วไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็ไม่ได้เอาคลิปใหญ่ลง ก็ทำเป็นคลิปเล็กๆละกัน แนะนำให้ดูว่าถ้าเกิดว่าช่วงที่โอติดงานคืองานอะไรและทำอะไรนะคะ ก็เอามาให้ดูค่ะ อันนี้2ห้องนะคะ มี2เตียง เอาให้ดูแป๊บนึงนะคะ มี2เตียง แล้วข้างในมี1เตียงนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำ แล้วก็พี่คนที่ทำนี้นะคะ ชื่อพี่สุพรรณีนะคะ มาจากฝั่งเยอรมัน ก็ได้ย้ายถิ่นฐานมากับครอบครัวนะคะ เพื่อมาอยู่เมืองสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็พี่เขาทำเล็กๆคนเดียวค่ะ ก็จะมีเด็กมาเฝ้าบ้างนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เป็นโต๊ะเป็นที่นั่งต่างๆ ก็มาจากเมืองไทยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ โออยากทำคลิปสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับระหว่างทางเดินนะคะ เพราะว่าโอมาทำงานที่ร้านนวดนะคะ ก็ถ่ายทำตั้งแต่บ้านป้านะคะ มาถึงที่ทำงานก็ประมาณ 10 นาที พาชมสองข้างทางที่อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ว่าบ้านเมืองเขาเป็นยังไง เป็นคลิปสั้นๆ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่รับชมจนจบคลิป ขอขอบคุณค่ะ